การครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพรคนมีโชค ไปว่า จังได
ครับผม
คือเขามาค้ำแต่มื้อนี้
4 โมงแลงครับ
มันสิ5 โมงแล้วมันก็ 4 โมงจังได๋เดี๋ยวนี้
ใกล้แล้วบ่ บูอีก15 นาที5 โมงแลงตัวนี้ ปัดโท อันพระอาจารย์
ว่า
มื้ออื่นแม่นบ่ครับสิไป เอาสาดเสื่อหมอนอยู่สารคามนี่
มันก็ไปมื้ออื่นนั่นล่ะคันไปซ่าแล้วมันกันเฮาก็สิเมื่อยเฮาสินี่บ่ล่ะ อันนี้ไปก็เฮาก็เพราะว่าเพิ่นสิมาที่11แม่นบ่ล่ะ เพิ่นสิมาเอาของอยู่วัดน่ะ
ครับ
นั่นล่ะถ้าเฮาไปที่10มาไปสิไปเมื่อยเนาะกลับขึ้นมาฮอดปีมันก็เมื่อยไปเฮ็ดว่าซั่นน่ะ
<laughs>
เพราะว่าบ่ได้เมียนนะบ่ซื้อมาแล้วบ่ได้เมียนตะกี้พระผู้เพิ่นอยู่นำผู้นึงน่ะเพิ่นเป็นคนจัดเก็บจักเพิ่นเอาไปใช้
ครับ อ๋อหลังจากที่เพิ่นย้ายไปจำพรรษาหม้องอื่นก็เลยบ่ได้หาเบิ่งจักเทื่อ
บ่
ครับ
ต่อก็สิอยู่ในหั้นอยู่เทิงกุฏิหลังนั้นน่ะ
เอา เดี๋ยวจังไดก็มีติดรถไปนำก็ดีครับ
แต่มื้อแลงสิหาเพิ่นล่ะ
บัดนี้เวลาออกเดินทางเท่าไหร่ครับมื้ออื่น
โอ้ยไปแต่เช้านั่นล่ะ
พระอาจารย์จะเศร้าหลาย
ได้บอกเวลาตอนบอกว่าจะเช้าโลด
เอาเช้าเติบเนาะครับเนาะ
เอาซับเข้าไปชัยภูมิ
ประมาณไปชัยภูมิเมื่อไปชัยภูมิผมออกมาตอน6 โมงเช้า
นั่นล่ะประมาณนั้นล่ะเพราะว่าคันไปสวนมันก็บ่นั่น
ครับ ครับ
กะว่าไปสันเพลนำ FC ทั้งสารคามนะ
อ๋อ <laughs> เอากะ
แจ้งทั้งข่าวทั้งสารคามไว้โลด
ครับ เดี๋ยว กะสิได้บอกคุณพ่อคุณแม่ทางสารคามเพิ่นเตรียมของไว้ถ้าไปฮอดพุ่นถ้าไปจัก
ว่า
ออก6 โมงกว่า7 โมงก็จะไปถึงพุ่นก็น่าจะประมาณ
4 โมง
10 โมง ครับ
บอกรถว่าพระอาจารย์สิไป
ครับผม
ว่าหาแนวติดไม้ติดมือให้พระอาจารย์เนี่ย
<laughs> แนวติดไม้ติดมือ
หนังกระติกอย่างเดียว
หนัง <laughs> แนวติดมือมีแต่เก่าแล้วครับอาจารย์ติดมือติดนึบเลยครับ
นะบอกเพิ่นไว้นะบอกเพิ่นไว้ว่าสิไปฮอดประมาณเพิ่นจักโมงจักโมงนะ
ครับ ครับก็ประมาณ10 โมงเช้าอาจจะก็คือสิฮอดทางพุ่น
ขามัน จะไปตีไปเฮาจะไปตีขาเฮาไป ติดเวียดไปกันขี่ไปซื้ออย่างรถหัวอย่างเดียว
ครับ
นั่นแหละมันเอาแน่นอนบ่ได้
อื
ว่า
ม
ถ้าบ่ฮอดก็น่าจะบ่เกิน5 โมงเช้าว่าจังซั่น
ครับ
ฮอด10 โมงเด้อเพิ่น10 โมงคือนานมาสิจมนี่บาด ซุ่มท่าคือว่าสิมา10 โมงซั่นแล้วบาดแม่นบ่ล่ะ
<laughs> โอ้ยเพิ่นบ่อยนั่นดอกครับอาจารย์เพราะว่า
เอาไปปานนี้ล่ะประมาณค่าเฮา
เพิ่นก็อยู่บ้าน
ได้ก็ แบะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก่อนจังซี่สมมุติจังซี่บ่ล่ะค่าไม่ได้เฮ็ดธุระที่แลจังซี่นะ
ครับ ครับ
ก็น่าสิไป ก่อนฮอดพุ่นก่อนเพศอยู่น่ะ
ครับ เอาพระอาจารย์ถ้าทั้งหมดทั้งมวลที่คุยกันมานี่ก็ผมก็
ท่าน
ถามพระอาจารย์ไปยังสั้นแหละครับถ้าว่าที่จริงเขามามื้อนี้อยากถามแนวอื่น
ถามยังไง ก็คือให้ไปแล้วคือบอกไปหมดแล้ว
ครับ
บ่มีหยังหรอกบ่มีแล้ว
บ่มีหยังเลยเพิ่นบ่ครับบัด่
บ
ให้ว่า นิ่ง
นิ่ง
นิ่งแล้วงวดนี้ไม่สัญจร งวดนี้บ่สัญจรเนาะ
คนเดือดร้อน โพ้นไปคุณ
ใกล้ๆฮอด ใกล้ๆวันที่ 16ครับ
ที่มันเน้นตัวเดิม
แต่ว่าณตอนนี้นะครับหลังจากที่ ปู่ภูมิเอากุ้งเน่ามาให้ นะครับ
ฟังดีๆคำเว้า
กุ้งเน่า
เน่าบัดนี้เมื่อสุดท้ายเพิ่นมาบอก
ครับ
สองคนยางสองคนยาง มันจำได้บ่
สองคน
เพิ่นบอกเลขสองมันบ่เพิ่นว่า สองคนเดิน
สองคนเดินเอาสองคนเดินบ่ครับมีเดินนำบ่ เมื่อวานนี้ผมไม่ได้ยินเดินดิ
โอ้
อ๋อ
มันอยู่ไสนอ
สองคนผมนึก
สองคนยางเขาบ่ได้ว่าเดินสองคนยาง
บ่สองคนยางกันบ่ครับ สองคนยาง
ยางนี่คือย่างนี่ย่างไปหน้าบ่ มีย่างถอยหลัง คำว่าย่างนี่คำว่าเดิน จับคำว่าเดิน
ถ้าย่างนี่ก็ต้องก้าวแล้วครับอาจารย์ก้าวขาที่เขาสิย่าง
อ๋อก็แม่นตัว สองคนเดิน
สองคนเดิน ต้องก้าวขา ก้าว
จะไปตีมั่วร้ายแบบนั้นเพิ่นบอกว่าสองคนย่างซื่อๆนี่ตีไปแล้วหั่น ไอ้เตะมั่วไปหมด แต่ที่ว่ากันสองคนเดินก้าวขาโอ้มันถึงสี่ที่บันสี่ขาที่เนาะวันนี้ก็สิไปที่บัน
บอพระอาจารย์นี่ไงกับเก้านี่เด้ครับมีเก้าอยู่นี่เด้ นี่เด้สองคนยาง
อย่าให้บอกให้อย่าให้อาจารย์อธิบายทุกตัว
ครับ
ของคนเดินคือว่าเดินเดินคือเดินเอาหน้าดิบ่แม่นเดินทั้งหลังคำว่าเดิน คำว่าถอยมันจังว่าตัวนี้เพิ่นว่าเดิน เดินนี่คือสองก็ต้องอยู่หน้าอยู่แล้วมันบ่ล่ะ เข้าใจบ่นี่
สองต้องอยู่หน้า
เอาคำว่าเดินเนาะ
ครับเดินไปข้างหน้า สองต้องอยู่หน้า
เขาบ่ว่าเดินไปข้างหลังก็เคลียร์หรอก
อ๋อ
เดี๋ยวจะว่าไอ้พระอาจารย์จะเอาใส่ทั้งหน้าทั้งหลังอย่าไปถามถ้าตามจับคำเบาว่าสองคนเดินสองคนย่าง
เอา บ่ต้อง ครับ ครับ
นั่นล่ะ
จับคำเว้าปูโลด
ขั้นสองคนถอยน่ะ ข้างหลังแน่นอน
ครับ
ต้องคิดไปจนจับประเด็นกันฟังการฟังความฝัน
ครับแต่ที่แน่ผมหูว่ามีสองมีหนึ่งมีเก่าล่ะครับ
ก็มีซ้ำนั่นล่ะ เห็นเขียนอยู่ซ้ำนั่นก็สิเห็นไม่เสียอะไรอีก
ก็คือปู่พุ่มแต่ว่าปู่ตาปะขาวคือ ให้แล้วให้เลย ครั้งเดียว
เอาขึ้นไปให้ไกลให้เลยอยู่บ่ เพิ่นไปอยู่เลยบ่
บ่ละโอ้พระอาจารย์เนาะมุกหลายเนาะครับพระอาจารย์นี่ก็ได้โอ้ย
อารมณ์ดีตัวช่วงนึง
แต่ว่าพระอาจารย์ FC หนองบัวลำพูเพิ่นวิเคราะห์ได้น่าสนใจมาก
ๆพูดนี่เพิ่นวิเคราะห์ว่าไงพ่ออาจารย์ฟังดู
เพิ่นวิเคราะห์ว่าจังซี่เลขปูตาปะขาว4งวดที่ผ่านมา งวดแรก860ถ้าออก60นี่ที่อยู่ติดกันเนี่ย6กับ0มันมาครับอยู่ติดกันมันออกบน06งวดต่อมา685 6อยู่หลักร้อย5อยู่หลักหน่วยขามเลข8บัตรเอาหลักร้อยกับหลักหน่วยมาใส่กันออกล่าง ครับงวด909 9กับยุขอก อยู่หน้าแล้วก็9กับอยู่หลัง เลข0อยู่ตรงกลาง มาออก99ออกล่าง งวดล่าสุด872 7กับ2อยู่ติดกันออกบน บานี่137ถ้าเป็นอีหลอบเดิมเนี่ยถ้ามาคือเก่าเนี่ย ถ้าสมมุติว่า1กับ1กับ7มานี่ ถ้าตาม ที่เคยเป็นมานี่ครับมีโอกาสว่า1กับ7เนี่ยถ้ามาน้ำกันจะเป็นล่างแต่ว่าถ้า3กับ7มาน้ำกันอาจจะเป็นบน
ก็แล้วแต่ที่วิเคราะห์
เอาบ่เนี่ยเว้าเรื่องที่ FC หนองบัวลำพูเพิ่นวิเคราะห์
ก็นั่นน่ะแล้วแต่ที่นั่น
ครับแต่ว่าก็แล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละคนดอกเนาะอันนี้คือเว้าสู่ฟังเพราะว่าฟังเพิ่นมาโอ้แม่นความเพิ่น
ถามอาจารย์เนี่ยบนได้ล่างบนได้ล่าง
ครับชอบถามอาจารย์นั้นว่า <laughs> เอา นั่นแหละครับ
ขั้นพระอาจารย์ว่าไปเพิ่นก็เป็นเอาแต่นั้นนำ
เน้นตามความบอกอาจารย์ ครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่ต้องเน้น
มันสิบ่เน้นมาถามอยู่เรื่อยๆอยู่ก็โดนเน้นล่างอยู่เน้นล่างอยู่ครับเน้นอันนี้บนอยู่บ่อันนี้บนล่างอยู่ อันนั้นพิจารณาเอาโลดบัดนี้นะ
ครับผม อ่ะโอเคครับผม
ต้องถามกันถามแล้วส่วนมากพระอาจารย์จะเอาเลขตัวที่พระอาจารย์มักจริงบ่ล่ะ
ครับผม
ไอ้โอ้พระอาจารย์มักล่างนี่ตัวนี้พระอาจารย์ก็มักตารางนี่ดีอีกจริงๆนะ
บางทีอาจารย์มักมันกับมาถือนะครับเนาะ
แต่ว่าพระอาจารย์ที่ เลขผู้บังคับนี่ การว่าลักษณะนี้มันจะเป็นได้แค่1 7ถ้ามาเป็นล่างนะ
ครับ
มันจะเป็น17กับ37เท่านั้น มันจะเป็นว่าเป็น7 1 7 3นี่จะเป็น3 1 7กับ17กับ37
ครับ
นั่นล่ะ
เอาโอเคครับผมพระอาจารย์เดี๋ยววันนี้ก็
เด้อ นั่นล่ะก็บอกแจ้งเพิ่นนั่นแหละ
ถือว่า
บอกข่าวเพิ่น
ชัดเจนครับผมชัดเจนแล้ว
มือก็ได้มือแล้วกำหนดเป็นมือแล้ว
นะครับ กำหนดการวันเอียงต่างๆก็ได้แล้วตัวเลขก็ได้แล้วงวดนี้ถือว่านิ่งนะครับผ่านมาจนถึงวันที่7นะครับตัวเลขกะบ่มีการเปลี่ยนแปลงบ่มีการเคลื่อนไหวไปไปมามามีตัวอื่นมาแทรกคือจังหวดที่ผ่านมานี่ นะครับลองเบิ่งว่าจากนี้ไปฮอดช่วงโค้งสุดท้ายนะครับจะปู่จะมาเน้นมาย้ำเอียงอีกบ่หรืออาจจะบ่มาเลยก็เป็นไปได้คือกัน
มันบางนึงมันนั่นสัญจร
ครับผม
เพื่อจากยังวัดรอก่อนเด้อรอก่อนเด้ออยู่
ครับ เอากะขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผม ครับขอบคุณครับนมัสการครับ
สาธุสาธุ